ค่ะ ปู่เหมอ Channel มาอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็ถึง อี พี สี่ เรียบร้อยแล้ว อี พี สี่ จะทำตามคำขอของ เอฟ ซี นะคะ เอฟ ซี อยากฟังให้ปู่เหมอเล่าเกี่ยวกับเรื่องโรงเรียนแกลงและตลาดสามย่านนะคะ ที่อยู่ในจังหวัดระยองนะคะ ปู่เหมอก็เลยจะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องชีวิตในวัยเรียนของปู่เหมอณโรงเรียนแกลงค่ะ เชิญเลยค่ะปู่เหมอ
เอ่อสวัสดีครับ เอ่อโรงเรียนแกลงมีชื่อเต็มๆ เอ่อว่าโรงเรียนแกลงวิทยาสถาวร เอ่อเป็นโรงเรียนเก่า โรงเรียนแรก ของอำเภอแกลงจังหวัดระยอง เอ่อ ที่ มีหลักสูตรการสอน ระดับชั้นมัธยม ก็คือมัธยมหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เอ่อเราก็เรียกกันใน ในในยุคนั้นหรือตามหลักสูตรนั้นว่า ชั้นมัธยมต้น ทีนี้ชั้นมัธยมปลายก็คือ จบม หกที่โรงเรียนแกลงวิทยาสถาวรแล้ว ก็คนที่จะเรียนชั้นสูงขึ้นไปในระดับมัธยมก็คือไปเรียนชั้นม เจ็ด ม แปด หรือมัธยมเจ็ดมัธยมแปด ไปต่อที่อื่น อาจจะเป็นจังหวัดใหญ่ๆหรือ เอ่อส่วนใหญ่ก็ในกรุงเทพนะครับในในยุคโน้น ทีนี้ สำหรับโรงเรียนแกลง ที่ปู่เหมอ มีโชค ก็เรียกว่าโชคนะครับ ได้ เข้าไปเป็น นักเรียน จากป สี่ โรงเรียนวัดพังราชก็ ไปต่อม หนึ่ง ที่โรงเรียนแกลง ก็ตกประมาณปีพศสองพัน สี่ร้อยเก้าสิบสอง นะครับ สี่ร้อยเก้าสิบสอง ในช่วงนั้นเนี่ย ประเทศไทยเรา ถนนหนทาง แล้วก็ประชากร ก็ยังน้อย ถนนจาก จากตำบลพังราชหรือตำบลกองดินตอนหลังนี่ไปก็ มีทาง ลูกรัง จากตราดไปถึงกรุงเทพตราดจันทร์ระยองชลบุรี ไปถึงกรุงเทพถนนลูกรังทีนี้โรงเรียนแกลง ตั้งอยู่ในพื้นที่ นอกตัวตลาด เรียกว่าตลาดอำเภอนะครับ ที่ที่นี้ชาวบ้าน เรียกติดปากกัน ว่าตลาดสามย่าน สามย่านก็คือ สามและย่าน ซึ่งมันแปลกในในเมืองไทยมี ชื่อสามย่านเนี่ยหลายแห่งกรุงเทพก็มีนะครับสามย่านหัวลำโพง ทีนี้สามย่านเนี่ย ในยุคที่ปู่เหมอมีอายุ สิบ สิบสอง สิบสอง สิบสามที่ไปเข้าเรียนชั้นมหนึ่งนี่นะครับ ตลาดสามย่าน ก็เป็นตลาดซึ่งมีถนนสายเอก ที่ตัดจากถนนสุขุมวิท เข้าไปในตัวตลาดเนี่ย ก็มีอยู่เส้นเดียว และสองข้างทางไอ้สองข้างถนนนี่ก็เป็นบ้านเรือนเป็นร้านค้า ส่วนใหญ่ก็เท่าที่ปู่เหมอจำได้แม่นยำนะครับใน ในในยุคที่เข้าไปเรียนชั้นมหนึ่ง ก็เป็น เป็นบ้านไม้ เป็นอาคารไม้ สองชั้น แต่ที่มี องค์ประกอบของบ้านเป็นตึกเป็นอะไร ก็มีมีนะครับ อย่างปู่เหมอไปอยู่ที่ตลาดสามย่านนี่ก็ไปอยู่บ้านญาติผู้ใหญ่ ซึ่ง เป็นญาติที่อยู่ในเครือของตระกูลของพ่อของของปู่เหมอ ก็ไปเรียนที่นั่นไปพักอาศัยอยู่ในตัวตลาดสามย่าน ใกล้ๆสี่แยกหน้าที่ว่าการอำเภอแกลง ทีนี้หน้าที่ว่าการอำเภอแกลงที่เราเรียกว่าตลาดสามย่านเนี่ย มันมันเป็นสี่แยกนะครับ ตัวอำเภออยู่นั่นแล้วก็มาประมาณสัก ไม่ถึงครึ่งกิโลมาถึงก็มาถึงสี่แยก สี่แยกถ้าตรงไปก็ไป ไปอีกนิดนึง ประมาณสักสามร้อย สามร้อยกว่าเมตร ก็จะมีสะพานข้าม ข้ามแม่น้ำ ไอ้แม่น้ำสายนี้ก็คือแม่น้ำประแส แม่น้ำประแสซึ่งมาจากไอ้ไอ้ปลายน้ำปากอ่าวก็คืออยู่ที่ตำบลประแสซึ่งอยู่ด้านล่างลงไปของของตัวอำเภอแกลง หรือตัวตลาดสามย่าน ทีนี้ ถ้าพูดถึงตลาดสามย่านก็โรงเรียนแกลงเนี่ยก็ก็จะพูดให้มันโยงกันนิดหน่อยเพราะว่า ในในยุคที่ปู่เหมอไปเรียนนี่ก็ยังเป็นเด็กเล็กนะครับอายุสิบสอง สิบสามนี่ก็ เป็นเด็กบ้านนอก ไปพักอาศัยอยู่กับญาติผู้ใหญ่ในตัวตลาดอำเภอแกลง ทีนี้ จะพูดถึงไอ้อะไรล่ะ พูดถึงตัว ตัวปู่เหมอก่อน ปู่เหมออาศัยอยู่กับญาติที่ว่าเนี่ย เวลาจะจะเดินทางไอ้จะจะไปเรียนแต่ละวันละวันนะครับ ก็เดินเท้านะครับ <laughs> เดินด้วยเท้า เดินด้วยเท้าออกจากตัวตลาดหรืออยู่ใกล้ๆสี่แยกหน้าอำเภอแกลงเนี่ย เดินไป เดินไปทางทิศใต้ ก็มีถนนต่อเนื่องจากตัวตลาดไปถึงตัวอำเภอแกลงเอ้ยถึงโทษทีถึงตัวโรงเรียนแกลง ก็มีความยาว เท่าที่ ประเมินแล้วก็คงประมาณสัก สองกิโลเมตร ก็เป็นถนนไม่มีรถยนต์รถอะไรวิ่งนะครับอาจจะมีเกวียนขับผ่านไปผ่านมาก็ได้ และในยุคนั้นเนี่ยเป็นยุคที่ ยานพาหนะที่ใช้กันอยู่ใน ในใน พื้นบ้านตลาดสามย่านเท่าที่ ปู่เหมอมองเห็นเนี่ย ไอ้ยานพาหนะก็ ใช้จักรยานเป็นพื้น เป็นพื้นนะครับ เด็กผู้ใหญ่หนุ่มสาวก็ขี่จักรยาน ไอ้มอเตอร์ไซค์นี่ดูแล้วรู้สึกไม่เห็น ยิ่งรถยนต์ก็ ไม่รู้นานๆจะโผล่มา จากกรุงเทพหรือจากที่ไหนไม่ทราบก็เข้ามาในในตัวตลาด ทีนี้การเดินทางจากตัวตลาดอำเภอไอ้ตัวตลาดสามย่าน ไปตัวโรงเรียน ก็ที่ว่าประมาณ สองกิโลเมตรอะไรเนี่ย โรงเรียนนี้ ตั้งขึ้น อายุ ก็ ก็จาก ปีแรกถึงปัจจุบันนะครับ ก็ตีประมาณร้อยกว่าปี เดิมเป็นโรงเรียนซึ่ง สังกัดวัดพลงช้างเผือก แล้วผู้ที่ เป็น เป็นผู้ริเริ่ม จัดตั้งโรงเรียนแกลงเนี่ย คือหลวงพ่อลำ หลวงพ่อลำ หลวงพ่อลำหลวงพ่อกูล
มาให้พวกเราได้รับประทานกัน มีประโยชน์มากโดยเฉพาะ
ซึ่งเป็น พระผู้ใหญ่ ใน ในยุคนั้นนะครับ
ขอให้ท่านทั้งหลาย
หลวงพ่อลำหลวงพ่อกูล เป็นผู้ริเริ่ม ทีนี้ โรงเรียนแกลงในยุคนั้นบริเวณ ที่ ใช้สำหรับตั้งอาคารเรียนก็อยู่ห่างตัววัดไม่มาก ไม่มาก วัดโพรงช้างเผือกเป็นวัดใหญ่ เป็นวัดที่ถือว่าเป็นศูนย์กลางของหมู่บ้าน เออแล้วไอ้ไอ้ตัวตลาดสำย่านอำเภอแกลงเนี่ยนะจนทั้งไปถึงไอ้ตัว วัดโพรงช้างเผือกหรือ ที่ตั้งของโรงเรียนแกลงเนี่ยอยู่ในพื้นที่ของตำบลทางเกวียน ตำบลทางเกวียนนะครับ เพราะนั้นถ้าจะพูดแล้วก็คือโรงเรียนแกลงเนี่ย เป็นโรงเรียนซึ่งตั้งอยู่ในตำบลทางเกวียน อำเภอแกลงจังหวัดระยอง ตัวอาคารเรียนเท่าที่มี ในตอนที่ปู่เหมอเข้าไปเรียนชั้นมัธยมหนึ่งเนี่ย มีหลังเดียว มีหลังเดียว แต่สร้าง นี่หลับตาเห็นเห็นเลยครับเห็นภาพเลย เป็นอาคารหลังเดียวซึ่ง มี มีขนาดกว้างยาว เอาละเท่าไหร่ก็ไม่รู้แต่ว่า รูปร่างของของอาคารเรียนเนี่ยของอาคารเรียนเรียนแกลงนี่เป็นลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส ทีนี้หันหน้าไปทางด้าน ทิศใต้ ก็จะมีเสาธงแล้วก็มีลานหน้าโรงเรียนสำหรับให้นักเรียนเนี่ยเข้าแถว ร้องเพลงชาติสวดมนต์อะไรตอนเช้าอะไรก็ว่าไป แล้ว พอเสร็จแล้วนักเรียน ซึ่งตอนนั้น ก็มีที่ปู่เหมอไปไปเข้าเรียนมหนึ่งเนี่ยก็มีนักเรียนมสอง มัธยม มัธยมสองมัธยมสามมัธยมสี่มัธยมห้ามัธยมหก เพราะนั้นในปีพศที่ที่ไปเรียนชั้นมหนึ่งเนี่ย โรงเรียนแกลงซึ่งมีอาคารมีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส ใต้ถุนสูง มุดเข้าไปได้แต่ต้องก้มหัวหน่อย ใต้ถุนสูงแล้วเสานี่เป็นเสาซีเมนต์สี่เหลี่ยม ตัวอาคารเป็นไม้ก็ ก็คงจะเป็นไม้ซึ่งมี มีความแข็งแกร่งมากนะครับ ที่ว่าตัวอาคารเป็นสี่เหลี่ยมเนี่ย ขึ้นทางด้านหน้า ทางขึ้นสองทาง แล้วก็ <coughs> มีทางลง จะลงก็ได้ขึ้นก็ได้ทางทางด้านขวาทางด้านซ้าย ทีนี้มันมีข้อน่าสังเกตนะครับว่า อาคารของโรงเรียนแกลงเนี่ย ที่ผมบอกว่ามันเป็นสี่เหลี่ยม มันเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ เขาสร้าง สร้างไอ้ คือคือ อะไรอะ หลังคาโรงเรียนเนี่ย คลุม คลุมตัวอาคารทั้งหมด และอาคารทั้งหมดเนี่ย <coughs> ไอ้ตรงกลางนะครับ ตรงกลางของอาคารเนี่ย เป็นห้องโถงเป็นโถง เป็นโถง สำหรับให้ให้นักเรียนเนี่ย เข้าแถวตอนกลางวัน แต่นี้ไอ้ห้องเรียนเป็นไงครับห้องเรียนก็ <coughs> ก็ จะอยู่ จะอยู่ด้านด้านนี้ มหนึ่งมสองมสามมสี่มมห้ามหกก็เวียนกันไปเวียนอย่างนี้ แล้วอาคารเรียนแต่ละห้องเนี่ยก็บรรจุโต๊ะเก้าอี้ก็รับนักเรียนได้ก็ประมาณ สี่สิบห้าคน ดังนั้นอันนี้ ปู่เหมอก็ได้เรียนชั้นมหนึ่งถึงมหกที่นั่น ก็อยากจะบอก ชื่ออาจารย์ใหญ่นะครับหรือครูใหญ่คือ ครูยวงคุโรวาท แล้วก็มีครูประจำชั้น อีก หลายท่านนะครับก็ ปู่เหมอก็จำได้หมด แต่อยากจะพูดถึงส่วนตัวนิดนึง ก็อย่าคิดว่า คุยอะไรนอกเรื่องนะครับ ปู่เหมอเป็นเด็กบ้านนอกเกิดป สี่บ้านนอก ไม่เคยเข้าตลาดสามย่านไม่เคยเห็นถนนสุขุมวิทไม่เคยเห็นรถยนต์ไม่เคยเห็นอะไรทั้งสิ้นพรวดเดียวป สี่ก็พ่อพาไปสมัครสอบแล้วก็ เข้า สอบเช้าเย็นประกาศก็ วันถัดมาอีกสองสามวันก็ เปิดเรียนเข้าเรียนเลย ทีนี้ ก็ไม่ทราบว่าโรงเรียนแกลงเขาทางนโยบายของโรงเรียนหรือของอาจารย์ใหญ่ท่านว่าไงท่านบอกว่าเด็กที่สอบได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเนี่ย เด็กเข้ามหนึ่งนะครับ หรือชั้นอื่นด้วย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเนี่ยจะให้เลื่อนชั้นกลางปี กลางปีก็ราวๆเดือนสิงหากันยา ปู่เหมอจับพลัดจับผลู สอบได้ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับมหนึ่ง กลางปี แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เข้าเกณฑ์จะต้อง เลื่อนชั้นกลางปีจากมหนึ่งไปเรียนมสอง แต่ทีนี้ <laughs> มันมีเพื่อน ร่วมรุ่นที่มันเฉียบขาดกว่าปู่เหมออีก มันได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปู่เหมอได้แปดสิบสี่ แล้วหลังจากไอ้คนที่ถัดปู่เหมอมามันก็ได้เจ็ดสิบเก้า เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบห้าอะไรมันมันก็ไม่ไม่ได้สิทธิ์ตกลงรุ่นเดียวกับปู่เหมอนี่ มีพาสชั้นพาสชั้นเขาเรียกพาสชั้นพาสก็แปลว่าผ่านก็เลื่อนชั้นกลางปีสองคน ก็ขออนุญาตบอกชื่อซะเลยว่าคนแรกในรัฐสังสุวรรณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถัดมานะเด็กชายเสมอกลิ่นหอม เนี่ยครับเรื่องโรงเรียนแกลงเนี่ยทีนี้ในหกปีเห็นอะไรบ้างทำอะไรบ้างต่างๆแล้วก็หลังจากนั้นออกมาแล้วไปเกี่ยวข้องอะไรอีกไหมก็ ก็ก็จะเอาไว้เล่ารายละเอียด ซึ่งคงจะมี คลิปอื่นๆนะครับที่พูดพาดพิงถึง ชีวิตและงานของปู่เหมอ ทีนี้พูดถึงตลาดสามย่านนี่โดยสรุปแล้วก็ <coughs> ท่านผู้ฟังคงจะเห็นภาพนะครับ ตลาดสามย่านเนี่ย <coughs> เมื่อประมาณร้อยกว่าปีที่แล้ว เอ่อมันมันต้องโยงไปว่า ตลาดสามย่านก็คืออำเภอแกลง อำเภอแกลง ก็คือเมืองแกลง เมืองแกลงคือ <coughs> เมืองแกลงก็คือ เมืองเมืองหนึ่ง ของ ของประเทศไทย ก็ในยุค ตามประวัติซึ่งมีมานะครับเป็นตำนานเป็นพงศาวดาร เป็นประวัติศาสตร์เนี่ย เมืองแกลง ในยุคโบราณเนี่ยก็ บอกว่าสร้างในสมัยหรือเริ่ม มีชื่อนี้ขึ้นมา ในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลายๆทีนี้เมืองแกลง หรืออำเภอแกลงปัจจุบันในตอนที่มีการ ตั้งเป็นเปลี่ยนจาก จากเมืองโบราณไอ้ที่ชื่อโบราณโบราณเนี่ยสมัยการที่ห้า ก็มีการปฏิรูประบบการปกครองระเบียบการปกครองไอ้หัวเมืองต่างๆเมืองแกลงเดิมนี่นะครับ
ซึ่งวิชา
สมัยสุนทรภู่เดินทางมา
เรียนกับหลวงปู่สุข
สุนทรภู่
ท่านไม่ยอมสอน
เดินทางมาเมื่อ
แสดงให้เด็กนายกบ
เมื่อสองร้อยกว่าปีที่แล้ว
เป็นวิชาที่ทำได้จริง โดยเมื่อหลวงปู่สุขใช้วิชานี้ยิงปืนไปที่สระบัว
สองร้อยกว่าปีใช่ไหมครับ แล้วไปดูพศอีกที ทีนี้ ตอนที่พระยาตาก หรือพระยาตากพระยาวชิรปราการเนี่ย มาตั้งกองทัพกู้ชาติทางด้านภาคตะวันออกของประเทศ ของประเทศ สยามหรือกรุงศรีอยุธยาเนี่ย เมืองแกลงเนี่ยเป็นเป็นเมือง เป็นเมือง ลูก ของ เมืองจันทบุรี เมืองจันทบุรีนี่ จันจันทบุรีหรือจันทบูรณ์เป็นเมืองเก่าเมืองใหญ่ แล้วก็อารยธรรมของขอม หรือในยุค นครวัดนครธมเรื่อยมาเนี่ยก็มีอะไรที่ผูกพันอยู่กับ เมืองจันทบูรณ์ มีเยอะนะครับ ซึ่ง ถือว่าเป็นเมืองประวัติศาสตร์โบราณคดีที่มี โบราณวัตถุต่างๆมากมายนะครับที่จันทบูรณ์ปู่เหมอก็เคยไปดูไปอะไรมาแล้ว ทีนี้พูดถึงที่ที่ว่าเมืองแกลงเนี่ย เคยเคยเป็นส่วนหนึ่ง หรือเป็นจังหวัดเอ้ยเป็นเป็นหัวเมืองเอ้ยเป็นเมืองที่ขึ้นอยู่กับจันจันทบูรณ์และต่อมาก็แยกออกมาเป็นขึ้นอยู่กับจังหวัดระยอง เรื่องมัน ถ้าจะเล่ารายละเอียด ในความทรงจำมันมันอีกเยอะยาวยาวมากนะครับพูดกันเป็นวันๆก็คงคงจะไม่จบ <laughs> วันนี้ก็ขอ ขอเอาแบบจบ แค่นี้ และถ้ามีโอกาสก็ก็คงจะมี เรื่องเกี่ยวกับ เมืองแกลงเรื่องของจังหวัดระยองเรื่องของภาคตะวันออกเรื่องของ พื้นบ้านพื้นเมืองอีกเยอะนะครับ
เอาละค่ะ ตอนนี้ก็ได้เวลาคลิปหนึ่งก็ ของเราก็จะประมาณ ยี่สิบ กว่านาทีนะคะ จะจบแล้ววันนี้ขอให้ปู่เหมออ่านบทกวี ปิดท้ายนะคะ บทกวีของปู่เหมอค่ะ ฟังก่อนนะคะ ก่อนที่จะจบนะคะ หันหน้าเข้าหาพ่อเลยแล้วก็อ่าน
ก็ บทกวีชิ้นนี้ความจริงก็มา มาเก็บไว้ที่นี่แหละเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ตอนนั้นปู่เหมอก็มาจัดนิทรรศการกวีสัญจรที่วัดหนองสนมระยองแล้วก็ มีทั้งหมดเนี่ยก็เกือบร้อยแผ่นนะครับ ก็เป็น นิทรรศการครั้งใหญ่ ทีนี้ไอ้ชิ้นที่อยู่ในมือแล้วเมื่อกี้ก็ไปค้นแล้วก็หยิบมานี่ ชื่อว่าแสงเทียน แสงเทียน ก็จะขออ่าน
แขวนรหัสมาแล้วมากล่าวซ้ำเติมอีก
โอ้แสงเทียน
อยากจะเล่าให้ฟังในฐานะที่ว่ามันเป็น
ลิบหลี่ เหมือนมีหวัง พอประทังความสว่างในใจเขา
ว่าใครสร้างกรรมอะไร
ส่องกระทบดวงจิต
ได้รับกรรมนั้นไม่ต้องรอไปถึงชาติหน้า
คิดถึงเรา ที่อยากให้ใจเขาเห็นความใน
สิบกว่านิด
น้ำตาเทียนหยดหนึ่งพึงรู้เถิด ได้ก่อเกิดความซึ้ง ถึงไหนไหน
ๆมีลูกสองคนผู้ชาย
อยากจะส่องแสงเทียนไปไกลๆแต่แคลงใจเขาจะตื่น
สองปีผู้ชายอายุสิบหก
ฝืนดับเทียน
คนนี้มีนิสัย
เสมอกลิ่นหอม
หาสนิทใจ
มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบห้า อันนี้มาจาก
ละอายต่อบาปเขา
ปกด้านในของหนอนหนังสือหมายเลขหนึ่งซึ่งเป็นผลงานรวม บทกวีเล่มแรกของขุนลำยองครับขอบคุณครับ
โอเคค่ะ วันนี้ก็ เอ่อได้รับฟังเรื่องที่มีประโยชน์และสาระนะคะ ต่อไปก็ ปู่เหมอจะ มี อี พี ห้า น่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับระยองนะคะ เชิญติดตามรับ ชมและรับฟังตอนต่อไปใน อี พี ห้า ได้นะคะ วันนี้พวกเราบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ